แล้วก็กรีดแล้วก็วิ่งไป
ข้าแต่วิญญาณแห่งเทพเจ้า ขอทรงโปรดรับคำอ้อนวอนและรับความเคารพบูชาจากพวกเรา พระแม่ผู้มีจิตเมตตาดั่งพระสมุทร ขอทรงช่วยปกป้องคุ้มครองและนำพาพวกเราให้ข้ามพ้นทะเลแห่งความทุกข์ พระแม่ทรงเป็นมหาเทวี ให้แสงสว่างต่อดวงตาแห่งจิต และความรู้ที่ยิ่งใหญ่ โอมศรีสรัสวดีเจนมหา
ทรายเอา
โปรดประทานพร
ในนั้นถ่ายวีดีโอหรืออะไร
ความรุ่งเรืองและความก้าวหน้าให้นางสาวแสงระวีรัศมีแจ่มพร้อมนักเรียนทั้งคณะ โอมศรีสรัสวดีเจนมหาโปรดประทานพรสติปัญญาความรอบรู้ในศิลปะวิทยาการและความสามารถให้นางสาวแสงระวี
เรียนถ่ายรูปก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้
รัศมีแจ่มและคณะ โอมศรีสรัสวดีเจนมหาโปรดประทานพรให้นางสาวแสงระวีรัศมีแจ่มพร้อมนักเรียนทางคณะพบความสุขที่แท้จริงและนำจิตวิญญาณไปสู่สถานอันบริสุทธิ์หลุดพ้นจากความทุกข์เศร้าทั้งปวงด้วยเถิด
นี่ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
อาให้เอง
อ่าให้
ซื้อเปล่าซื้อยัง
ซื้อแล้วอ่ะ เยอะ ไปถ่ายข้างหน้าเหอะไป พี่ไปถ่ายให้ ไปถ่ายข้างหน้าเหอะ
ทำไมกล้องพี่เจนมาถ่าย
นะเพราะพี่เจนถ่ายไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรอ
มันอยู่ข้างหน้าไง
พี่จอยเอากล้องหนูไปถ่ายดิถ้าจะถ่ายข้างหน้า ก็เมื่อกี้พี่จอยเอาไว้ไหนอะ
โอ้ ท่านผู้ชมคะ วิชาโยคะเป็นวิชาแห่งความเสน่หา เป็นวิชาแห่งการสร้างสุขภาพ ดังนั้นผู้ที่ฝึกฝนโยคะย่อมประสบความสำเร็จถ้าเข้าหาเข้าใกล้ธรรมชาติ เนื่องด้วยว่าธรรมชาติเต็มไปด้วยพลังชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆเช่นปลานกต้นไม้ดอกไม้ต่างๆล้วนมีพลังชีวิตค่ะ สวยจังเลย โอ้ ครูรุ่นหลังๆนี้เขามีครีเอทีฟเนาะ เรียกว่าครีเอทีฟสูงค่ะ การประกอบชุดในโยคะชุดเหล่านี้เขาจะนำเอา ผู้ที่มีความสามารถเฉพาะด้านมาประกอบเป็นองค์ เพื่อให้การแสดงออกมาเป็นชุดที่สวยงาม จุดบอดของเพื่อนสามารถสร้างเป็นจุดเด่นของทีมได้ เราสามารถอยู่กับสังคมได้ในจุดของที่ตัวเอง คนที่แข็งแรงก็อาจจะอยู่เป็นฐานให้เพื่อน ถ้ามีแต่ยอดมันจะมีฐานได้ยังไง ถ้ามีแต่ฐานไม่มียอด ต่างคนต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน แล้วก็การ present ของครูที่อยู่ข้างหน้าเวทีนั้น เขาจะต้องเป็นตัวของเขาเองสูงมากนะคะ ถึงจะต้องเขียนสคริปต์เขียน scope งานออกมาอย่างนี้ได้ จิตวิญญาณเขาเป็นยังไง scope งานเขาจะออกมาคล้ายๆอย่างนั้นทำให้ครูสามารถรู้จักตัวตนแท้จริงของเขาเป็นยังไง มีเพื่อนให้กำลังใจ การออกมายืนอยู่กลางเวทีของครูฝึกนี้ เป็นการทดสอบจิตวิญญาณครูว่า พร้อมที่จะออกสู่สังคมได้แค่ไหนด้วย
या कुन्देन्दुतुषारहारधवला या शुभ्रवस्त्रान्विता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना
การที่ทีมจะทำได้สวยนะ มันต้องมีครูที่ฉลาดและเก่งนะคะ
या
ไม่ใช่เก่งท่านะ เก่งบริหารด้วย
शङ्करप्रभृतिभिर्देवैः सदा पूजिता
จะต้องมีศิลปะการเข้าถึงจิตวิญญาณ ของนักเรียนว่าจะพูดยังไงเขากล้าแสดงออกมากล้าทำ
सा मां पातु सरस्वती भगवती
เมื่อกล้าทุกสิ่งทุกอย่างก็จบแล้วค่ะ ขอแค่กล้า
विशेषजाढ्यापहा।
भवदङ्गवल्ली भासैव दासीकृतदुग्धसिन्धुम् मन्दस्मितैरिन्दितशारदेन्दुं
สังเกตกระบวนการต่อตัวของเขาการขึ้นการลง
वन्दे
เห็นไหมเขาต้องนุ่มนวล
सुन्दरित्वा
เห็นไหม มีทั้งความนุ่มนวล
शारदा
อ่อนโยนและแข็งแรง
वदनाम्बुजे सर्वदा सर्वदास्माकं
<laughs> ต้องมีความไว้ใจกันเป็นอันหนึ่งกันค่ะการทำผสมท่านะคะ
सन्निधिं सन्निधिं क्रियात्।
และครูต้องฉลาดพอที่จะดึงเอาศักยภาพของลูกศิษย์ตัวเองออกมา
सरस्वती च तां वागाधिष्ठातो देवता
อย่างที่ดิฉันบรรยายไปว่า
देवत्वं प्रतिपद्यन्ते यदनुग्रहतो
ลักษณะกายภาพของคนแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันครูจะจัดวางท่ายังไงให้มันดูออกมาดูดี
जनाः। पातु नो निकषग्रावा मतिहीनः सरस्वती राधे तव परिच्छेदं वचसैव
ให้กลายเป็นองค์ประกอบที่สวย แล้วก็ไม่เกี่ยงกันด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากจะขี่บนเพื่อนตลอดไม่เอาต้องเป็นฐานได้เป็นยอดได้เป็นปีกซ้ายปีกขวาเป็นได้หมด เพราะว่ามีความรักมีความกลมเกลียวมีการเชื่อมโยงจิตใจกันเป็นองค์ประกอบ
शुक्लां ब्रह्मविचारसारपरमामाद्यां जगद्व्यापिनी
ท่านผู้ชมคะพระแม่สุรสวดีท่านเป็นพระแม่ที่สุขุม การแสดงออกของครูชุดนี้จะสุขุมมาก ไม่โลดโผนเหมือนทีมอื่นๆแต่ว่าสง่างาม สวยมาก แม้ว่าทีมของเขาจะคนไม่มากแต่การแสดงออกของเขานี่หมายถึงครูมีศักยภาพพร้อมออกไปใช้ไปฝึกไปค้นข้างนอกได้ ถ้าครูผ่านจุดนี้ได้ทุกอย่างก็สบายหมดค่ะ ส่วนเพลงที่บรรเลงนี้ ก็ไม่สามารถเลือกที่โลดโผนได้เนื่องว่าพระแม่สุรสวดีเป็นพระแม่สุขุมมากเป็นพระแม่แห่งวิชาการ
भक्तार्तिनाशिनि विरिञ्चि हरीशवन्द्ये
เห็นไหมคะ
मुक्तिप्रदे अखिलमनोरथदे महाधे
เขารู้จักครูกันและน่ารักด้วย
विद्याप्रदायिनि सरस्वति नौमि नित्यम्।
ดูคุณครูคะเป็นพระแม่สุรสวดีมากๆเลย
श्वेताब्जपूर्णविमलासनसंस्थिते हे श्वेताम्बरावृतमनोहरमञ्जुगात्रे उद्यन्मनोज्ञसि पङ्कजमञ्जुलासे
เพราะเขาสุขุมมากค่ะ จะเห็นว่าในทีมมีสุภาพบุรุษมีผู้ชายคนหนึ่ง
विद्याप्रदायिनि सरस्वती
การที่ ทำเป็นทีมขึ้นมาเขาไม่มีสิทธิ์เลือกนักเรียนเลยนะคะ
नौमि नित्यम्।
แล้วแต่ครูว่าจะส่งใครไปให้เพื่อให้เขาแก้ปัญหาเป็นโจทย์ให้เขาค่ะ เขาจะแก้ปัญหายัง ไง
मातस्त्वदीयपदपङ्कजभक्तियुक्ता ये त्वां
เขาจะจัดองค์ประกอบยังไง
भजन्ति निखितानपदान्विहाय
จะเอาแต่คนเก่งจะเอาแต่คนตัวเท่ากันจะเอาแต่คนผอมๆเล็กๆไม่ได้
ते निर्जरत्वमिह यान्ति कलेवरेण। भूवह्निवायुगगनाम्बुविनिर्मितेन मोहान्धकारभरिते हृदये मदीये मातः सदैव कुरु वासमुदारभावे। स्वीयाखिलावयवनिर्मलसुप्रभाभिः शीघ्रं विनाशय मनोगतमन्धकारम्।
นักเรียนที่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ใช่ว่าอายุน้อยๆแล้วนะคะเป็นนักเรียน ทำด้วยนะคะ ถึงขนาดทำตีทำสามารถมาฝึกกับพวกเราและเป็นหนึ่งเดียวกันและสอนน้องๆด้วยนะคะเชิญชวนไปเรียนนักธรรมด้วยค่ะ
ब्रह्मा जगत्सृजति पालयतीन्दिरेशः शम्भुर्विनाशयति देवि तव प्रभावैः। न स्यात् कृपा यदि तव प्रकटप्रभावे न स्युः कथञ्चिदपि ते निजकार्यदक्षाः। लक्ष्मीर्मेधाधरा पुष्टिर्गौरी तुष्टिप्रभा धृतिः।
การรู้จังหวะการขึ้นและลงมีการควบคุมกล้ามเนื้อทำให้ท่วงท่าที่ปรากฏออกมาที่เห็นเนี่ยนะคะสมบูรณ์มั่นคงและสงบไม่กระตุกกระตักกระตุกกระตัก เพราะว่าเขาผ่านเขามีการฝึกควบคุมกล้ามเนื้อค่ะคนที่ควบคุมกล้ามเนื้อได้ก็สบายแล้วค่ะชีวิตนี้ และก็ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการควบคุมจิตใจค่ะนี่ยากหน่อยแต่ก็ต้องฝึก การยิ้มแย้มเป็นปกติวิสัยของนักเรียนโยคะ เห็นหน้าตาของเขาแล้วเราก็ชื่นใจด้วยเนาะ ใครที่คบเรานักเรียนโยคะเป็นเพื่อนรับรองจะมีแต่ความ สบายใจค่ะ เพราะว่าเรามีคำปฏิญาณตนประจำ โยคะของเราอยู่แล้วค่ะ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เรายึดถือปฏิบัติมาเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสันติ เนี่ยการไปยืนบนหัวเข่าคนแล้วนิ่งๆเนี่ยคนอยู่ข้างล่างเนี่ยเก่งมากๆเลยค่ะ คนอยู่ข้างบนก็ต้องเกรงยิ่งกว่าอีกเพื่อจะยืนอยู่ยังไงกับกล้ามเนื้อที่มันแบบต้องเกรงนะไม่รู้จะเกรงตรงไหนต้องรู้ต้องฝึกเอง วันนี้เรามาแสดงออกอย่างนี้ไม่ใช่เพื่อโชว์นะคะท่านผู้มีเกียรติ เราต้องการให้ลูกศิษย์ของเรามีความแข็งแรงมีการทำงานเป็นหมู่คณะอยู่กับสังคมได้ ไม่ว่าสังคมมันจะผันผวนมันจะรุนแรงขนาดไหนเราต้องปรับตัวให้เข้ากันได้ทั้งหมด7 คน นิสัยไม่เหมือนกันก็ต้องอยู่ด้วยกัน2 เดือนกว่าที่อยู่ด้วยกันนี้เรียนรู้กันเข้าใจกัน มีเพื่อน ที่เข้าใจกัน ก็มีความอบอุ่น ดิฉันบรรยายประกอบไปด้วยหวังว่าท่านคงไม่เบื่อนะคะ คนปกติมีพลังชีวิตเหมือนเช่นกันนะคะ โอ้ท่านนี้ทำยากนะคะเขาพยายามควบคุม ลูกศิษย์เขาเก่งคุณครูก็เก่งทำยังไง <laughs> คนอยู่ข้างล่างอ่ะน้องปุ๊กกี้ โอ้ ปุ๊กกี้สุดยอดมากเลย ปุ๊กกี้ยิ้มใส่ครูหน่อยดิ เฮ้ เฮ้ สวยงามมาก องค์ประกอบ ยิ้มแย้ม นักเรียนโยคะทุกคนมีความสุขครูเชื่อได้2 เดือนที่ผ่านมานี่วันนี้คือวันพิสูจน์ความสุข มีเงาสวยครูมองจากเบื้องบนนี่สวยมาก ครูขอแนะนำให้คุณครูถ่ายรูปเก็บไว้บ้างนะคะ ครั้งหนึ่งเราได้ฝึกเพื่อนๆ ต่อไปนี้โอ้ ชีวนาฏราชค่ะท่านผู้ชมคะนี่ค่ะครูบอก ชีวนาฏราชราชาแห่งการร่ายรำค่ะ นี่ต้องอย่างนี้สิคะ ต่อไปนี้ พวกเขาคือผู้ที่มีจิตวิญญาณที่ดี มีความคิดแจ่มใส สว่างด้วยสติปัญญามีดวงตาเห็นธรรมตามจริงรู้หน้าที่ขอให้เป็นลูกศิษย์เป็นครูที่ดีสืบต่อไป โอ้ยอย่าพึ่งเขามีแถม โอมสาธิ นี่ของจริงค่ะ ดีใจจังเลยเขาเก่งเราก็ดีใจค่ะ
ครับ เปิดหัวมาทีมแรกก็ละลานตาอลังการงานสร้างจริงๆเลยนะครับ ทีม A สุโขยจริงๆ <laughs> ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมสำหรับทีมแรกที่ผ่านไปครับโอ้โหนี่
สิ่งสวยๆงามๆนี้ได้เก็บภาพด้วยโอ้ได้ดูได้ตลอดนะคะ
ผล นะครับ ข้างหลังแย่เลยครับเครียดเลยข้างหลังบอกโอ้โหเล่นกันขนาดนี้เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูชั้นเดี๋ยวดูชั้นบ้าง นะครับข้างหลังบอกเดี๋ยวดูชั้นบ้างเดี๋ยวดูชั้นบ้างเดี๋ยวรอก่อน นะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เรา หน่วยเบสนะครับ พี่ครับผมสัมภาษณ์หน่อยครับอยู่บ้านเคยกวาดบ้านบ้างไหมครับ มาอยู่ที่นี่ถูกบังคับ
เฉพาะงานนี้พิเศษค่ะ
ถูกสั่งให้กวาดนะครับอยู่บ้านใช้แต่คุณพี่สามีให้กวาดนะครับตัวเองไม่เคยกวาดนะ อยู่บ้านพี่กวาดคนเดียวเลยใช่ไหมผมรู้ อยู่บ้านใช้สามีกับลูกสาวครับช่วยกวาดครับพอมาอยู่นี่ตัวเองต้องกวาดเองนะครับ
พี่ปานคะ
ครับผม
ขอเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทราบว่าเงินที่เราได้จากการขายดอกไม้ไม่ได้ต้องการให้ตัวเองร่ำรวยหรือมีเงินอะไรนี่คือส่วนรวมนะคะภารกิจที่เราขายดอกไม้นี้เราต้องการอย่างนี้
อ๋อครับผม คือมีอย่างนี้นะครับก็คือการดอกไม้ที่เรานำมาจำหน่ายให้กับทางแขกผู้มีเกียรตินี่นะครับรายได้ทั้งหมดนะครับใช้คำว่าทั้งหมดเลยเพราะว่าต้นทุนในการทำดอกไม้เนี่ยก็ได้รับบริจาคมาไม่ใช่ว่าเรามีใครควักทุนออกมาคนหนึ่งนะครับเป็นต้นทุนที่บริจาคมาแล้วเรานำมาต่อยอดด้วยการไปลงทุนซื้อดอกไม้มานะครับเพราะฉะนั้น รายได้ที่เกิดจากการจำหน่ายดอกไม้ทั้งหมดนะครับมาใช้ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเพราะการจัดงานครั้งนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าใช้งบประมาณกันจริงๆแล้วผมว่าหลักแสนนะครับ หลายท่านมองเห็นว่างานเราไม่ค่อยใหญ่งานเล็กๆเนี่ยหลักแสนนะ